สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Block Hunt อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วมาเล่นแบบนี้อีก <laughs> โอเค อย่างแรกเขาจะมีให้เลือกใช่ไหม เลือกเหรอ มีอะไร ตรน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 ตรงตรงปึ๊บ กระดึบ กระดึบ นี่มันเริ่มเล่นอยู่นี่มันเริ่มเล่นอยู่หรือยังไง ไป ไป ทำไมเริ่มเล่นอยู่เหรออ๋อเริ่มเล่นอยู่ นี่คือคนหาใช่ไหม ซีกล่ะ มีมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าอ๋อมันเรียงกัน โอเค หมดเวลา ซีกชนะเหรอ ให้ชนะเหรอ แล้วเข้าไปในนี้ในนี้มีอะไร อุ้ยมันมืดแฮะ อึบอึบ เพื่อนมันขึ้นได้ง่ายมากเลยนะเพื่อนยังขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ยเนี่ยก็แค่ขึ้น เหลืออีก หลายวิ หลายวิ ไม่รู้ผมจะได้เป็นไฮท์หรือซีก คนหาหรือว่าคนซ่อนนั่นเอง คนหา คนซ่อน ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนนี่ก็กระโดดอย่างสนุกสนานนี่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> อะนา อ๋อเป็นซี เออเป็นไฮเอ้ย ไฮกับซีมันเหมือนกันไหม เดี๋ยวทำไมผมกระเด็นมานี่ เฮ้ยเป็นกล่อง เป็นกล่องแล้วมันจะไปเข้าอะไร เฮ้ย ดูด้วย สองนั้นคือลาบ โอเค ไม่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 หนีแล้ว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  หนีแล้วหนีแล้วไปแล้วไปแล้วไป ไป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  ไม่ ไม่ไม่ผมไม่บิดผมไม่บิด นั่น เฮ้ย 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 เฮ้ยคิดว่าจะแอบเนี้ยเหรอ ไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เห็นเหรอ โอเค โอเค มันมีหลายห้องมากอะ ชิ้นนี้ก็ปกติ มีสองลัง โอเค นี่ช็อตไปทั่วเลยผม ขึ้นมาบนนี้ ปึ๊บ เก้าอี้ ปกติ เก้าอี้ก็ ปกติปกติ อืม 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 นี่ไม่มี นี่ก็ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวนะ ทำไมมันต้องมีสองอัน สองอันก็ถูกแล้ว เหลืออีกสี่คน คือมันมีแบบ แปลงร่างเป็นเรืออะไรอย่างนี้มันมีไหม รู้นี่คืออะไร คืออะไร ไม่รู้ อ๋อ เป็นวันนี้ ที่ยิงปืน มีอะไรไหม ระเบิดก็ ปกติ ปกติอยู่ดี อะไรอะไรก็ปกติ แล้วมันมีตรงไหนที่มันไม่ปกติบ้าง หมดเวลาสรุป ทำไมเสียบเป็นอย่างนี้เนี่ย จอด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  อ่ะซื้อ หมวก อันนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เออซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดีเออเออเอาอูเอาอูเออเจอเออเออ หมวกอะไรไม่รู้อะ ลองใส่ ซื้อแล้วนะ ใส่อยู่ ใส่ <laughs> อะไรเนี่ย เหมือนเป็นมือที่อยู่ข้างบน ซื้อเพื่อ ขอถามหน่อย ซื้อมาเพื่อ ซื้อเพื่อ ได้เป็น ได้เป็นคนซ่อนอีกแล้วเหรอ ส่วนใหญ่จะผมจะได้แบบอันซ่อน คือมันมีดันมาเยอะเลยอะ เฮ้ย ซ่อนตรงไหนได้บ้างเนี่ย เออเออ อ่ะแล้วก็จะแปลงร่างเป็น กล่อง ตรงตรง เห็นเลยเห็นความแตกต่างแหละ ลุบ โอเคเนียนไหมอ่ะ มันเนียนไหม ถามหน่อยว่ามันเนียนไหม ถามเลย มันเนียนด้วยเหรอ โอ้ ผมว่ามันไม่เนียนอ่ะมันน่าจะมีบางคนที่เข้ามาในนี้ อุ้ยคืออะไร เฮ้ย
อุ้ย เอา มีไล่มีอีกมาอยู่ในป่าน่ะอีกโอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เยื้อเดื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 อ เพื่อกลายเป็นทีวีไม่ได้ ก็ดู ออกไปข้างนอก ดูข้างนอก เฮ้ย อยู่นิ่งๆไม่ ไม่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  สุดท้ายโดนจนได้ ใครเนี่ยใครเนี่ยฮะ เดี๋ยวอีกสอง ดูนี่ นี่เต็มเลย มันไม่เห็นกันเหรอเนี่ยเต็มเลย เหลือหลายคนแล้วอะ อะไรผิดปกติบ้าง ฮึบ เออมันมี อะไรที่มันแตกต่างอีกไหม ทำไมสีมันอยู่ใกล้กัน ไม่ใช่อะ อะไรที่มันแบบตรงกันข้าม อันนี้ก็ปกติ สรุปคือแพ้นะ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผลตอนคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย มาเปลี่ยนทรงผม ยี่สามสอง ซื้อสิ่งนี้
โอ้ย
มันคือ มันคืออ๋อเป็นมงกุฎไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้ชอบ